ทำไมเบาหวานเราถึงเป็นตลอดชีวิต และทำไมเราถึงจะต้องมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ ตามมามากมายเกี่ยวกับโรคเบาหวาน อาจารย์บอกตรงๆว่าสมุนไพรเป็นทางออก เป็นทางรอด เป็นทางเลือก ที่จะให้ท่านผู้ชมได้ลองสัมผัสลองลิ้มรสดู และคนที่เป็นเบาหวาน อาจารย์อยากจะบอกนะคะว่ามันหวานอย่างที่คิด เพราะมันไม่ได้ยากเลย เพียงแต่เรารู้จักการปฏิบัติตัว การปฏิบัติตัวที่ดีที่สุดของโรคเบาหวานเนี่ยไม่ใช่ยาอย่างเดียว ไม่ใช่การออกกำลังกายอย่างเดียว ไม่ใช่อารมณ์ดีอย่างเดียว ไม่ใช่อาหารอย่างเดียว แต่องค์ประกอบของเบาหวานมันจะรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว และถ้าเสริมด้วยสมุนไพรมันจะสุดยอดจริงๆค่ะ ใครก็ตามที่หาคุณหมอแล้ว มีแต่พุ่งพุ่งพุ่ง มีแต่จะเพิ่มยาเพิ่มยาเพิ่มยาเรามาประคับประคองตัวเอง ด้วยสมุนไพรไทยที่มีงานวิจัยรองรับ ไม่ว่าจะเป็นชะเอม ปัญจขันธ์ก้านตอง และเชียงดา รวมทั้งอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นเบาหวานง่ายมาก ถ้ารู้จักการเลือกใช้สมุน